หลังจากที่นายประสบเรียกเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าได้รับรายงานจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมแจ้งว่าองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติแจ้งยืนยันว่ารายการชุดไทยความรู้งานช่างฝีมือและแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติจะถูกบรรจุเข้าสู่การพิจารณาในการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้สมัยที่ ยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ส่วนกรณีที่มีความเคลื่อนไหวในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับการรายงานว่าประเทศกัมพูชาเตรียมเสนอประเพณีแต่งงานขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้และมีข้อกล่าวอ้างว่าจะมีการสอดแทรกชุดไทยในรายการดังกล่าวจนก่อให้เกิดการวิตกในหมู่ประชาชนคนไทยเป็นอย่างมากในเรื่องนี้กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมมีการตรวจสอบและพบว่าข้อมูลดังกล่าวไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเนื่องจากในขณะนี้ UNESCO ให้ทุกประเทศปรับแก้ไขลงในแบบเสนอข้อมูลใหม่ที่จะใช้ในการเสนอในรอบปีคศ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ดังนั้นข้อมูลที่ว่ากัมพูชาใช้ชุดไทยในประเพณีแต่งงานแบบเขมรจึงยังไม่พบข้อมูลยืนยันว่ามีการอ้างอิงถึงชุดไทยหรือการสอดแทรกเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการแต่งกายแบบไทยแต่อย่างใดปลัดวทยังเน้นย้ำว่าประเทศไทยยึดมั่นในการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมมาอย่างยาวนานความเข้าใจที่ถูกต้องจึงเป็นหัวใจสำคัญของความร่วมมือในระดับภูมิภาคและไม่ควรให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือข่าวลือมาบั่นทอนสายสัมพันธ์อันดีดังกล่าวล่าสุดเพจเอเชียนมองไทยได้วิเคราะห์ถึงประเด็นนี้โดยระบุข้อความเอาไว้ว่าพูดแบบไม่เอาอวยตัวเองนะที่ผ่านมาทั้งอวยตัวเองทั้งเข้าข้างตัวเองว่ากรรมการจะปัดตกแน่อวยกันไม่ลืมหูลืมตาบางคนเอาไปปั่นข่าวว่าชุดเขมรโดนปัดตกแล้วด้วยซ้ำหรือใช้คำว่ากรรมการเขาไม่โง่บางคนยังเรียกขึ้นทะเบียนมรดกโลกอยู่เลยซึ่งมันคนละสาขาพอเข้าไปหาข้อมูลไม่เจอก็บอกว่าโดนปัดตกไปแล้วนี่เตือนตลอดเรื่องการใช้คำว่ามรดกโลกแล้วสุดท้ายคนไทยจำนวนมากก็เข้าไปหาประวัติในหน้าเว็บ UNESCO ไม่เจอจริงๆหลังบ้านทักมาขอข้อมูลกันเยอะมากเรื่องขึ้นทะเบียนชุดไทยแต่งงานเขมรเพราะคนไทยไปหลงกับคำว่ามรดกโลกนี่เตือนจนไม่เตือนและจนเขมรใช้จังหวะชุลมุนยื่นขึ้นไปถึงขั้นตอนรอพิจารณาในที่ประชุมสถานะเดียวกับชุดไทยพระราชนิยมส่วนตัวคิดว่ายังไงกัมพูชาก็สามารถขึ้นทะเบียนได้ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านแน่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ รอกรรมการหรือคนในที่ประชุมยกมือค้านแต่คิดว่าไม่มีหรอกเรื่องนี้นำเสนอมาหลายครั้งแล้วแต่ทุกหน่วยงานก็ยังเงียบดีไม่ดีพูดไปโดนด่าอีกวนกลับมาประโยคเดิมๆอวยตัวเองเข้าข้างตัวเองทั่วโลกเขารู้ว่าชุดไทยพูดวนไปวนมาแบบไม่อยากจัดการเขมรและหลายคนไม่เข้าใจคำว่าสอดไส้ชุดไทยอ้างแต่เขมรขึ้นทะเบียนประเพณีแต่งงานแบบเขมรดั้งเดิมไม่ได้ขึ้นทะเบียนชุดซึ่งก็จริงอยู่ตามเอกสารที่มันยื่นแต่ถามจริงๆเถอะเวลาคุณแต่งงานอะไรสำคัญอันดับต้นๆในชีวิตคู่ใช่ชุดแต่งงานหรือไม่แต่เขมรหัวหมอบอกไม่ได้ยื่นจดทะเบียนชุดนะยื่นจดทะเบียนประเพณีแต่งงานขั้นตอนและพิธีการต่างๆแต่เวลาเขมรเอาไปออกข่าวในทีวีหรือเพจกระทรวงต่างๆแชร์ไปก็โพสต์ชุดตามภาพเลยไม่ได้พูดให้ดูจิตตกนะแต่ที่ผ่านมามันเป็นแบบนั้นจริงๆส่วนตัวมองว่าสาขานี้มันดูแปลกๆสาขามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมลองไปไล่ดูสิ่งที่เขมรขึ้นทะเบียนในอดีตเขารับเกือบหมดรำมวยโบกาตอปราบสิงโตก็ขึ้นทะเบียนได้โขนวัดสวายอันเดชที่แทบไม่มีที่มาก็ขึ้นทะเบียนได้จนทุกวันนี้หน้าโขนเปลี่ยนไปหมดแล้วก็ยังไม่หลุดชักกะเยอที่ขึ้นทะเบียนร่วมหลายประเทศแต่เขมรเอาไปเคลมการกวนเกษียณสมุทรก็ยังขึ้นทะเบียนได้ทำใจไว้บ้างก็ดีครับองค์กรแม่อยู่ฝรั่งเศส ห้าห้าห้า แต่ชุดไทยที่ไทยยื่นไปน่ะได้แน่นอน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับคอมเมนต์เอาไว้ใต้โพสต์อีกว่า มารอดูว่าจะเชิญสมเด็จพระนโรดมไปล็อบบี้ยิสต์ที่งานอีกไหมทำให้มีชาวเน็ตไทยเข้าไปแสดงความคิดต่อเรื่องนี้มากมายเช่นเราก็เดาว่ามันต้องผ่านเพราะกระทรวงวัฒนธรรมยังบอกว่าตรวจไม่พบชุดไทยสอดไส้หลายประเทศก็มีผลประโยชน์ร่วมกับเขมรแล้วใครจะคัดค้านเตรียมใจกันเถอะตามที่แอดมินเขียนไว้นี่แหละเราว่ามันต้องผ่านประโยคนี้ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยจริงด้านได้อายอดจริงๆรางวัล UNESCO อะไรนี่ยกเลิกไปเถอะถ้ากรรมการจะไม่มีความรู้พิจารณาว่าข้อมูลไหนจริงไหนเท็จองค์กรระดับโลกแต่ขาดความรู้ประวัติศาสตร์พื้นฐานแต่ละประเทศมันน่าจะเชื่อถือยังไงถ้าผ่านเท่ากับว่าเราสามารถเอาชุดชาติอื่นๆมาเป็นชุดแต่งงานเราได้เลยนะเหม็นมันเริ่มเค็มหนักๆก็ช่วงมีรบพักหลานลุงนั่นไงเหม็นทำไรรบหลานลุงเงียบกริบถึงขั้นจะยกทะเลรอบเกาะกูดให้เหม็นไปก็ไทยไม่ท้วงไงปล่อยเฉยเท่ากับยอมรับหน่วยงานไหนรับผิดชอบล่ะไทยจะไปคัดค้านเขมรได้ยังไงปลัดกระทรวงวัฒนธรรมยังบอกว่าลอยกระทงเป็นวัฒนธรรมร่วมกับเพื่อนบ้านอยู่เลยเราคิดว่า UNESCO อะไรนี่มันไม่ขลังดูไม่มีคุณค่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนคนในองค์กรเขาไม่มีความรู้ลึกซึ้งในเรื่องต่างๆอย่างแท้จริงอะประมาณว่าใครอยากยื่นอะไรก็ยื่นมาเลยเดี๋ยวแอปพูให้ตามคิวแต่ประวัติที่มาหรือความเชื่อมโยงเป็นยังไงเขาไม่ได้สนใจเลยชื่นชมความรักชาติของพวกมันนะถึงจะมองว่าโดนกดขี่ยังไงแต่พร้อมใจกันผลักดันทุกอย่างไม่ว่าจะตีแผ่เรื่องการรบว่าเรายิงมันถึงจะบอกว่ารับบทเหยื่อแต่มันทำได้ดีจริงๆทำให้ทั่วโลกสงสารทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แผนคิดคู่ขนานกับไทยเหมือนกระทรวงวัฒนธรรมกับเขมรทำงานร่วมกันชุดไทยที่ยื่นไปได้ปีไหนคะจะประกาศตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ก็ข้ามปีมาแล้วยังไม่เห็นอะไรเลยบางครั้งเราก็ไม่รู้สึกว่าองค์กรอะไรพวกนี้มันมีความซื่อตรงชัดเจนเท่าไหร่หรอกดูอย่างกลุ่มที่ทำสัญญาออตโตวาเขมรผิดสัญญาละเมิดข้อตกลงมีใครทำอะไรไหมไม่รู้ว่าจะมีองค์กรพวกนี้มาทำไมบางทีรู้สึกว่าถ้าไม่มีจะดีสักกว่าต่อให้ก็ไม่เห็นเคลมไปถ้าไม่มีใครสนับสนุนมันก็ทำได้แค่สั่งซื้อถ้าถึงขนาดมันได้ขนาดนั้นเราจะทำอะไรได้ขนาดรัฐบาลผู้มีส่วนเกี่ยวข้องยังนิ่งเฉยเลยคงได้แต่เศร้าใจและเจ็บใจตลอดไปเหมือนตอนเราเสียปราสาทพระวิหารนั่นแหละปลัดวทออกมายืนยันข่าวลือที่กัมพูชาสอดไส้ชุดไทยขึ้นทะเบียน UNESCO ว่าไม่เป็นความจริงโดยกัมพูชาเสนอเพียงประเพณีแต่งงานแบบเขมรเท่านั้นขณะที่ประเทศไทยกำลังดำเนินการเสนอชุดไทยพระราชนิยมเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ต่อ UNESCO ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อปกป้องและส่งเสริมมรดกไทยก็ทำให้มีคอมเมนต์จากชาวไทยมากมายในเพจของกระทรวงวัฒนธรรมเช่นเอายังไงคะเขมรฟ้อง UNESCO และประท้วงไทยทุกอย่างที่ไทยมีทุกอย่างที่ไทยทำตัดภาพมาที่เจ้าหน้าที่ไทยนอกจากเงียบแล้วยังบอกไม่พบอะไรน่าเป็นห่วงรักษาของเดิมให้ได้ก่อนค่ะจะสร้างของใหม่ขอร้องค่ะช่วยยื่นคัดค้านเรื่องเขมรสอดแทรกชุดไทยในงานแต่งงานเถอะแล้วก็ลิสต์รายการเลยว่ามีอะไรที่เขมรเอาไปเคลมอีกแล้วคัดค้านให้หมดสู้เพื่อประเทศไทยค่ะอย่าให้ใครมาขโมยหน้าด้านๆชุดไทยศิลปะไทยนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงเรามีเอกลักษณ์มานานแล้วรักชาติดูที่การกระทำไม่ใช่ดูที่คำพูดค่ะขอแนะนำให้กระทรวงวัฒนธรรมทำเรื่องผ่านกระทรวงการต่างประเทศให้ทักท้วงไปยัง UNESCO เรื่องประเพณีแต่งงานแบบเขมรดั้งเดิมที่สอดไส้ชุดไทยถึงแม้ว่ากัมพูชาจะยื่นจดทะเบียนในนามประเพณีแต่งงานแบบเขมรดั้งเดิมก็ตามแต่งานแต่งงานเขมรในปัจจุบันนิยมใส่ชุดไทยเยอะมากเขมรสามารถเอาหลักฐาน UNESCO ไปเคลมชุดไทยในอนาคตได้ว่าเป็นชุดแต่งงานเขมรเพราะเหตุการณ์นี้มันคล้ายกับกรณีเขาพระวิหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันแปด ที่กัมพูชาขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารและจะเอาพื้นที่โดยรอบทั้งหมดไปขึ้นทะเบียนด้วยแต่ไทยท้วงไม่เห็นด้วยทำให้กัมพูชาขึ้นทะเบียนได้แค่ตัวปราสาทพระวิหารเท่านั้นเฮ้ยทำอะไรกันอยู่เขมรแม่งเคลมของไทยไปหลายอย่างแล้วไม่ออกตัวมาปกป้องวัฒนธรรมไทยบ้างหรอหรือแย้งไอ้เขมรบ้างพวกมึงไม่ต้องทำโครงการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทยไม่ต้องบอกให้เยาวชนประชาชนให้รักษานะพวกมึงทั้งกระทรวงยังไม่ออกตัวเป็นผู้นำในการรักษาวัฒนธรรมจำไว้บ้างนะพวกมึงเป็นลูกจ้างเพราะประชาชนเป็นเจ้านายพวกมึงแดกเงินเดือนภาษีประชาชนทั้งนั้นแต่ทำงานไม่ได้เรื่องอย่ามีกระทรวงวัฒนธรรมเลยถ้าไม่เคยคิดจะรักษาไม่เคยออกมาแย้งไม่ออกมาพูดให้ประชาชนสบายใจ ไม่รู้ต้องคุยลับหลังหรือเปล่า เป็นกระทรวงวัฒนธรรมซะเปล่าแต่เสือกหวังเฮียอะไรไม่ได้เลย รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเขมรเอาไทยไปด่าในที่ประชุม UNESCO สดๆ รู้สึกรู้สาอะไรกันบ้างไหมครับ ท่านทั้งหลาย เวลาไทยยื่นอะไรขึ้นทะเบียน เขมรประท้วงไทยตลอด แต่เวลาเขมรยื่นอะไร UNESCO กระทรวงไทยไม่ทำหาอะไรเลย กระทรวงควรทำอะไรที่ชัดเจนและให้ประชาชนเห็น ไม่ใช่เงียบและปล่อยให้เขมรมันได้ใจ กระทรวงวัฒนธรรมเคยคิดจะปกป้องวัฒนธรรมไทยไหมครับ พวกคุณร้องเพลงชาติไทยแล้วรู้สึกอะไรบ้างไหมครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายว่ากระทรวงวัฒนธรรมไทยยังไม่มีการดำเนินการอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็มีแต่เพียงประชาชนชาวไทยเท่านั้นที่เป็นเดือดเป็นร้อนและหวงแหนวัฒนธรรมของไทยอย่างแท้จริง